ถึงแล้วค่ะห้างฟินแลนด์ นี่เราจะมาหาของแช่แข็งกันนะคะ ห้างใหญ่มาก กว้างมาก ตู้ไอติม มีเบียร์ด้วย น้ำขวด น้ำโค้ก ตู้ฟิช อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้เนื้ออะไร เนื้อไก่ ใช่ปะ คล้ายๆกันปะ
บ่แม่นมันคาเฟ่ ที่ว่าในรูปตาตอนนั้นน่ะเก็บออกไปหมดแล้ว มันเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะที่ว่าเขาเก็บออกไปหมด ที่บอกว่า มันหมด
มันก็มีแค่มันก็ลงแค่นั้นนะมั้งมันหมดแล้ว ซื้ออะไรคะพี่ ขนมปังค่ะ 10 ยูโร ฝั่งนี้ใช้เงินยูโรนะคะ ไม่ได้ใช้เงินโครน ฟินแลนด์ใช้เงินยูโร มันมีปะล่ะ มันมีแต่ มันไม่แม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น ของกินเยอะจัง เราก็ไม่รู้จะซื้ออะไร เค้กไปค่ะ แยมโร อันนี้ปลาลัก ปลาลัก 14 ยูโร 14 15 ยูโร บ่แมนบ่แมนบ่แมน ซาลามิซาลามิ ซื้ออีหยังดี แมวได้อะไร
ยัง ไม่ได้อะไร
ไม่รู้แห่งซื้อเลยปะ เควินอยู่นี่ครับ
เห็นนี่เห็นกล้วยมันนี่แม่10กว่าคนนึง กล้วย10กว่าคนนึงเนาะ กล้วยน้ำหอมกล้วยนี่
นี่ได้ปลาลักปลาลักไอ้แมวนี่ปลาลัก
นี่ไปเดินดูกันถูก
เฮ้ยนี่ได้ลูกพับเด้ แมวลูกพับ ตกลูกเท่าไรวะ
8 กิโลมันก็เท่าไหร่วะ8 ยูโร8 8 8 3 8
ลูกพับมัน4 ยูโรมันเป็นเงินสเปนจักบาทอ่ะ
ไม่ถึงหาย 10ไอ1 ยูโรก็10เนาะมะนาวโลละ30กว่าใช่ไหม
ลูกใหญ่บ่
ไหวหรือว่า
เออ ลูกใหญ่มาก
ฉันอะหวานฉันมะนาว
ใช่เปลือกอันนี้มันตกลูกเท่าไหร่วะเนี่ยมะม่วง
30 40 หน่อยๆอะ
4 โครน ฮะ
40หน่อย
ก็ยังแพงอยู่เด้ล่ะ
ๆใช่บางอย่างมันจะถูกกว่าบาทเองบางอย่างมัน
เออแต่มะนาวถูกว่ะ มะนาวโหลูกเริ่มบลำ ลูกมะนาว ไอ้แมวกินมะนาวเปลือง
ฉันทำนั้นทำนี่อยู่
เออแต่เองไม่เคยกิน ไม่รู้แห่งเสื้ออะไรโอ้นี่ไงผักชีลาวอะแมว ผักชีลาว เอาไปแกงอะไรเนี่ย มันไม่มีเป็นกำว่ามันมีผักชีไทยก็มี
อุ้ยแตงลูกละ10เนาะ
อะ
พี่แมวแตงก็ถูกในลูกละ10ไหม
10ก็ถูกก็ล่ะ
บาทเองมัน10กว่าเหรอ
10ก็17หรือ19วันนั้นเราไปวิลลี่17
ฮะ
กระดาษของน้ำอะไรเมื่อวาน
เออดูกระดาษสิ
13หน่วย30
ถูกปะ
เดี๋ยวดูกันเลย เห็นไหมอันนี้กล้วยถูกเนาะเห็นไหม กล้วยน่ะ
ถ้าชอบกิน
โลกล้วย
ชอบกินก็เอาไปได้มันถูก ซื้อกระดาษถูกไหมอ่ะ หรือว่าพอกัน
อ๋อ 100ก็มีแพงนะจ้า
ก็นู่นมันร้อยเท่าไร120ป่ะหรือ110
อันนี้ลายงามเนาะ
เออลายเนี่ยงาม อันนี้มันเป็นไอ้ที่เช็ด แฟนเองใช้เปลืองเปลืองอันเนี้ย
แพง
แพงไหม
แพง
แพงใช่ไหม
จ้ะ
บอกเลย
กระเป๋าก็น่ารักแท้
จัดไป <laughs> กระเป๋าฮาโลวีน ฮาโลวีนฮาโลวีน
มาม่าเอ้ยมันถึงแต่ราคามาไทย
เออไปดูมาม่าไทยดิ
น่ะพี่จ้าเดินไปดูส่งมาม่าน่ะ เห็นไหมส่งมาม่า
มาม่ามาม่ามาม่าเกาหลีอ่ะมาม่าไทย ตามหามาม่า นี่เด้มาม่าแต่ว่ามันมีแต่ของเกาหลีได้ล่ะแมว
มีแต่เกาหลีเหรอ
ของไทยไม่เห็น ไม่เห็นของไทย
เออแปลกว่าว่ามีของไทย
ไหนมาม่า
ไม่มีมีฝั่งนู้นมีของเกาหลี
นี่เหรอ
ก็ แต่มันก็เขียนภาษานี่ไงมาม่าไทยเออตา
สามเท่าไหร่
เท่าไหร่มันตกเท่าไหร่อ่ะตก
30
30
ก็ไม่แพงนะ
มันหกห่อใช่ไหม
หกห่อ
6 5 30ก็ห้าไง
บ้านเองมันเจ็ดเจ็ดแล้วไม่เห็นอันนี้หลานไอ้นาเจ็ดแล้ว
เออ
อันนี้ไม่ถึงนี่เห็นไหมอันนี้
อ๋อนี่ไงแม่ซื้อมาม่าไปให้ตัวนี้
อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยไม่ถึง
ก็ 30เพราะว่าไอ้1
นี่ไง
ยูโรก็10ไง
1 ยูโรก็10ใช่ป่ะ
อันนี้
10โคน
อันนี้ก็เท่ากับ 30
30 สาม
ก็เอาได้อยู่แต่เราชอบกินไอ้นี่แหละยี่ห้อไอ้นี่แหละ
หลุดเหนื่อย
ไว
เขาหลุดเหนือไปทำไม หลุดเหนือมันไปต้มเราใส่เครื่องอร่อยมันหอม
ๆอ๋อ
รสเหนือมันหอมเพราะว่าฉันก็ชอบกินรสเหนือ
อืมก็เอาไปให้สามีเผื่อมันอยากกิน
อืม
ได้แต่มาม่าก็เอาละ แต่เองชอบกินไวๆเองชอบกิน
มาม่าอร่อยเด้อ มาม่ารสเหนืออร่อย
ใช่ไหม
จ้ะ
ไม่เคยลองสักที
อันนี้รสเป็ดเป็ดก็อร่อย รสเป็ดก็อร่อย
ต้มยำเหรอ